สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่เราทำงานกันอยู่ที่บ้านนะครับ work at home กันอยู่ตลอดแล้วถ้ารู้สึกในส่วนของการเมื่อย บ่าเล่สะบักหลังนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีท่ายืดกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะครับก็ให้เรายืนหันหน้าเข้าผนังนะครับแล้วก็ exercise นะครับ work out ในส่วนของ rhomboid นะครับในส่วนของสะบักหลังด้านบนให้สังเกตให้สะบักนะครับมันยุบ นะครับมายุบตัวเข้าหากันนะฮะ สังเกตนะฮะหลังตรงนี้นะด้านใดตรงนี้นะครับ โอเคทำประมาณสัก สิบรอบนะครับถึงยี่สิบรอบประมาณสักสามเซตด้วยกันโอเคนะฮะ มีอันที่สองนะครับก็สองแบบนะครับเดี๋ยวแบบที่นี่ก็หาในส่วนของมุมนะครับที่บ้านของทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะฮะหามุมที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ไซส์นะครับโดยการหันหน้าเข้าไปนะครับดันตัวเข้าไปกดค้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ยืดตัวออกมานะครับแล้วก็ดันเข้าไปใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ดันตัวเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับก็นะครับพยายามทำแบบนี้นะครับบ่อยๆจะช่วยยืดในส่วนของกลุ่มของต้นคอนะครับแล้วก็สะบักหลังนะครับให้หายปวดเมื่อยนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ